สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่าไปเรื่อยพอดแคสต์กับคุณชายโอ๊ตวีล็อกไลท์ Channel ครับคุณผู้ฟังครับเราเกิดมาบนโลกใบนี้นะครับเราได้พบเจอผู้คนมากมาย นะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบของเพื่อน รูปแบบของคู่รัก แฟนคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายนะครับล้วนแล้วแต่ เราต่าง วนเวียนมาเจอกันในภพชาตินี้บางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญบังเอิญที่เราได้มาเจอกันบังเอิญที่เราได้มารู้จักกัน บังเอิญได้มาทำให้เราได้รักใคร่กลมเกลียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วนิยามของคำว่าบังเอิญนะครับในทางพระพุทธศาสนานั้น ไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับไม่มีโชคลาภเกิดขึ้นได้โดยไม่อาศัยบุญกรรม นะครับโชคลาภไม่สามารถจะเกิดขึ้นลอยๆหรือบังเอิญโดยไม่มีเหตุและปัจจัยเป็นตัวกำหนดครับ หากเราศึกษาธรรมะดีๆจะเข้าใจได้ว่าไม่มีคำว่าบังเอิญใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตัวกรรมนี่แหละครับจะเป็นตัวกำหนด พระพุทธองค์นะครับเคยตรัสว่าเราเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน น้ำตานะครับที่เราเสียจากความพลัดพรากจากคนที่เรารัก นับรวมกันได้เป็นมหาสมุทรดังนั้น เราจึงได้เคยพบปะผู้คนมามากมายจนผู้คนที่เดินบนถนนไปมานี้ต่างก็เคยเกิดมาเป็นพี่น้องร่วมกับเราทั้งสิ้น จากคำอธิบายข้างต้นนะครับเป็นเหตุให้ กรรมนั้นได้จัดสรรให้เราได้เจอกันนะครับรู้จักพึ่งพา เกิดมาเป็นพ่อเกิดมาเป็นแม่เกิดมาเป็นพี่น้องเพื่อนแฟนคู่รักกัน นะครับบางคนก็เกิดมาเป็นลูกศิษย์เกิดเป็นมิตรเกิดเป็นศัตรู และเกิดมา ร่วมชดใช้กรรมในรูปแบบต่างๆนะครับเนื่องจากเราเคยมีความสัมพันธ์ มีความเกี่ยวพันกันแล้วก็ประกอบกรรมร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ จึงได้มาเจอกันอีกครั้งเพื่อชดใช้กรรม หรือด้วยแรงอธิษฐานนะครับให้เราได้มาพบกันอีกในชาติต่อๆไป บางคนเคยอาฆาตพยาบาทกันมาก่อนบางคนก็เคยอุปถัมภ์ค้ำชูหรือเคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อน ดังนั้นเป็นต้นว่าจึงไม่มีคำว่าบังเอิญในพระพุทธศาสนานั่นเองครับ หากใครเคยไปในสถานที่ใดแล้วรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นๆโดยไม่เคยไปมาก่อน มีอารมณ์หรือมีความรู้สึกคุ้นๆกับเหตุการณ์นั้นๆโดยที่เราไม่เคยมีส่วนร่วมมาก่อน เราเคยรู้สึกประทับใจใคร รู้สึกเกลียดใคร อยากอยู่ใกล้ใคร หรืออยากหนีหน้าใคร โดยที่ไม่เคยพบเจอกันมาก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นสัญญากรรม เป็นสัญญาเก่า การจำได้ความรู้ การจำได้หมายรู้ ที่ติดตัวมาแต่เก่าแต่ก่อนนั่นเอง พระบาลีพุทธวจนะเป็นภาษาเมื่อหลายพันปีมาแล้วนะครับคำว่าบังเอิญดูเหมือนไม่มีในภาษาบาลี มีแต่คำว่าเหตุและปัจจัย ซึ่งพระพุทธศาสนานะครับเป็นเรื่องของเหตุและผล ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุให้เกิดขึ้นทั้งสิ้น ดังที่ท่านพระอัสสชิแสดงธรรมแก่ท่านพระสารีบุตรว่า ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุ นั่นคือการที่ทุกคนเกิดมาแตกต่างกัน เป็นเพราะได้ทำเหตุ หรือทำกรรมมาแตกต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้นั่นเองครับ เป็นเหตุให้มีรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณ ฐานะแตกต่างกันไป มีอุปนิสัยดีเลวต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้นั้นแล้วนะครับ เป็นเหตุให้ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ ได้รับความสุข ความทุกข์ การสรรเสริญและการนินทา คุณผู้ฟังครับมีเรื่องราวนะครับ มีเรื่องเล่าของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ มีเรื่องเล่าอยู่ว่า พระมเหสีของพระเจ้าอโศกมหาราชนั้น ได้รับการยกย่องจากพระเจ้าอโศกมหาราชมาก สนมกำนันนางอื่นก็เป็นที่อิจฉานะครับ ผู้หญิงนะครับกระทบกระทั่งกันง่ายอยู่แล้วในเรื่องของความอิจฉาริษยา ก็มีการเสียดสีกระแนะกระแหนนะครับ กันเข้าไปเรื่อยนะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชทรงรำคาญนะครับ จะพิสูจน์บุญญานุภาพให้ดูก็เลยสั่งโรงครัวทำขนมมา 1,000 ชิ้นนะครับ แสดงว่าพระองค์มีพระมเหสีรวมนางสนมทั้งหมด 1,000 คนพอดี แล้วถอดพระธรรมรงค์นะครับ ประจำพระองค์บอกพ่อครัวให้ใส่พระธรรมรงค์ไว้ในขนมชิ้นหนึ่ง พอถึงเวลานึ่งให้สุกนะครับ เอามาให้บรรดานางสนมและพระมเหสีทั้งหมดไปหยิบเอา ถ้าธรรมรงค์อยู่ในขนมของใคร จะตั้งคนนั้นเป็นอัครมเหสี พวกสนมต่างกัน แย่งกันกระจัดกระจาย ปรากฏว่ามเหสีตัวจริงท่านทรงอยู่เฉยๆ แล้วรอให้เขาหยิบขนมจนเหลือชิ้นสุดท้ายท่านจึงไปหยิบมา และธรรมรงค์ก็อยู่ในนั้น เห็นไหมว่า เข้าทำนองนะครับ เขาทำของเขามาแล้ว เขาต้องได้ ต้องให้เราทำมา ถ้าทำช้ากว่าเขาก็ต้องรอเขาได้ก่อน ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ถึงเวลาเห็นพระเจ้าอโศกมหาราช ท่านเมตตาพระมเหสีมากเป็นพิเศษนะครับ โปรดเป็นพิเศษก็คอยอิจฉาอยู่เรื่อยไปนะครับ พิสูจน์กันขนาดนี้แล้วก็ยังมีคนไม่เชื่ออยู่ดี อนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจากกรรมในอดีตนานนับไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นเพราะต้องมีเหตุและปัจจัยในปัจจุบันร่วมด้วย ความพยายามในปัจจุบันนั่นแหละครับ จึงจะทำให้เกิดผลในอนาคตที่สมบูรณ์ แม้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งหมดก็ตามนะครับ แต่ก็เปลี่ยนแปลงได้ในบางส่วน คนเราจึงไม่ควรละความพยายามตลอดชีวิตที่เกิดมา การกระทำทุกอย่างนะครับ ย่อมมีผล เราเรียกผลนั้นว่าวิบาก สิ่งใดจะเกิดได้ต้องมีเหตุปัจจัยนะครับ ประชุมพร้อม กรรมจึงสามารถส่งผลหรือให้วิบากได้ ไม่มีโชคลาภเกิดขึ้นได้โดยไม่อาศัยบุญกรรม โชคลาภไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆ หรือปัจจัยโดยบังเอิญนะครับ จริงๆแล้ว ความบังเอิญไม่มีอยู่ในพระพุทธศาสนา ทุกปัญหาเกิดขึ้นอย่างมีสาเหตุทั้งนั้น กิ่งไม้ตกใส่หัวหกล้ม ล้วนเกิดจากกรรมเหมือนกับคำว่า ใครกินคนนั้นก็อิ่ม คนอื่นอิ่มแทนไม่ได้ เกลือเค็มเหมือนกันหมด ไทยฝรั่งลาวแขกกินเกลือในที่ลับ ในที่แจ้งก็เค็มเหมือนกัน เกลืออย่างไร กรรมก็เช่นนั้น ทุกชาติศาสนา ความบังเอิญไม่มีในโลก ทุกสิ่งถูกลิขิตจากกรรมทั้งกุศล และอกุศลที่สัตว์โลกได้กระทำไว้ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับว่ากรรมอันไหนจะส่งผลก่อนกัน และนี่คือทั้งหมดของว่าไปเรื่อยพอดแคสต์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ